ผมว่าเราน่าจะเกิดการเข้าใจผิดบางอย่างนะ คือในคลิปที่แล้วนะฮะมีคนบอกผมค่อนข้างเยอะมากนะว่าพี่ TDS เนี่ยมันมีตัวใหม่อัปเดตมาแล้วนะ ซึ่งไม่มีนะฮะทุกคน คือปัจจุบันนี้เนี่ยตรง store หรือว่าในหน้า game pass นะฮะไม่มีตัวอะไรใหม่นะทุกตัวเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าอัปเดตล่าสุดมานี้นะฮะเขามีการ rework ตัวหนึ่งมา ก็คือเนี่ยเป็นตัวของ Rocketeer นะฮะซึ่งนี้ผมใส่กับ skin ตรุษจีนนะ คือเขามีการอัปเดต skin ตรุษจีนมาด้วย ซึ่งRocketeer นะฮะเป็นตัวที่คนเขาไม่ค่อยจะจำกันสักเท่าไหร่นะ ซึ่งพอเปลี่ยนหน้าตามาเนี่ยก็อาจจะเข้าใจผิดได้ง่ายๆว่ามันเป็นตัวใหม่ ซึ่งก็เข้าใจได้อยู่นะฮะเพราะว่าหลังจาก2020 เนี่ยตัวเขามันก็ไม่เคยติด meta อีกเลยนะแต่ว่าการ rework รอบนี้นะฮะก็มีหลายอย่างเปลี่ยนไปพอสมควรนะ อย่างแรกก็คือหน้าตาเขา ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปแบบไปให้ดูในเกมอีกทีหนึ่งแล้วก็มีการเปลี่ยน stat แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเปลี่ยน stat แบบน้อยมากๆ น้อยจริง ๆ แต่ก็มีความสำคัญอยู่ระดับหนึ่งเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะ โอเคก็วางมานะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าระยะเขาเนี่ยมันดูใหญ่มากๆเลยนะ ซึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าสมัยก่อนเนี่ยมันใหญ่ขนาดนี้ไหมแต่ว่านั่นแหละ แต่เสียอย่างหนึ่งนะฮะคือไอ dead zone เนี่ยยังอยู่นะ dead zone ก็คือโซนสีแดงที่ถ้าศัตรูอยู่ในโซนนี้นะฮะตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถยิงศัตรูตัวนั้นได้นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ตัวเขามันแย่มากๆ สมัยก่อนผมก็เคยพูดแบบนี้นะฮะ และคนดูก็บอกผมว่าพี่มันก็ make sense เนี่ย คือแบบการที่เรายิง RPG ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะระเบิดใส่ตัวเองไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี dead zone หน่อยระดับหนึ่งเพื่อความสมจริง แต่ผมไม่ค่อยจะเชื่อหลักการนั้นนะ คือแบบแล้วทำไมไอ้ Halo Punk เนี่ย มันถึงไม่มี dead zone ทั้งๆที่มันก็ยิง RPG เหมือนกัน <laughs> คือเหมือนแบบ dead zone เนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างนะฮะที่ทำให้ Rocketeer เนี่ยมันกากกว่าชาวบ้านเขานะ เพราะว่าคนสร้างเขาแบบลืมตัวนี้ไปแล้วนะ อ่ะแต่ว่าเลิกบ่นนะฮะ มาดูเรื่องหน้าตาแล้วก็ stat เขากันนะ โดยก็จะวางแถวๆนี้แล้วกัน น่าจะเป็นมุมที่คุ้ม โดย stat เขาเนี่ย เท่าที่ผมไปดูมานะฮะ มันแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ในตอน3เวลแรก ก็คือเวล1นะฮะ ก็จะค่าอัพ 250 แล้วก็ยิงเร็วขึ้นจาก 3.5 กลายเป็น 3 วิ เวล2นะฮะ1,600จะสามารถมองเห็นล่องหนได้แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น เวล3เพิ่ม damage ขึ้นเป็น 2 เท่านิดๆ จุดเปลี่ยนของเขาจะอยู่ที่เลเวลสุดท้ายนะฮะ ก็คือเลเวล4โดยจะมีค่าอัพลดลงนะจาก 20,000 กลายเป็น 18,000 โดย damage เขาจะลดลงนะฮะ แต่ว่ามีความสามารถใหม่ก็คือ Quad Targeting อธิบายง่ายๆนะฮะ คือตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดเขายิงนะฮะเขาจะยิง missile ทีละลูกนะ อย่างเช่นเสกศัตรูมาเนี่ยมันก็จะแบบไปตุ้มเดียว แต่ว่า Quad Targeting นะฮะ มันจะทำให้เขาเนี่ยยิง missile ออกมา 4 ลูก นั่นทำให้ 90 damage นะฮะ คุณต้องเอาไปคูณ 4 นะถึงจะได้ damage ที่แท้จริงของเขา ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงมาก โดยก็จะมีองศาการกระจายอยู่ที่ 60 องศานะ ซึ่งอันนี้แปลกมาก ผมไม่เคยเห็นแบบ ไม่เคยเห็นการวัดหน่วยนี้มาก่อน แต่ว่าก็แลกมากับการที่ความแม่นยำเขานะฮะ จะลดลงนะ ก็มาแล้วสุดท้าย โดยตอนนี้นะฮะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ค่อนข้างที่แบบค่อนข้างเท่มากเลย แล้วก็ถือแบบ missile 4ลูก โดยหลักการของ missile เขานะฮะ คือถ้าเกิดมันมีศัตรูอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ย เขาจะทำการยิงเน้นไปที่ศัตรูตัวนั้นเลยนะ อย่างเช่นเสก Swordmaster มาเนี่ยทั้ง 4 missile นะฮะ ก็จะทำการลงไปที่ไอ Sword Master ไม่ใช่ <laughs> Fallen Guardian ลืมชื่อมัน เอาเป็นว่าประมาณนี้ แต่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือถ้าเกิดมันมีศัตรู 4 ตัวอยู่ใกล้ๆกันในระยะเนี่ย สมมตินะอย่างเช่น1แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง2แล้วก็3แล้วก็4เอาล่ะ เวลาเขายิงนะฮะ นี่ missile มันก็จะกระจายกัน 4 ลูกนะทำให้แต่ละตัวเนี่ยจะได้รับ 90 damage พร้อมๆกัน นั่นทำให้ถ้าเกิดศัตรูมากันแบบมาเป็นฝูงเยอะมากๆนะฮะ ตัวเขาเนี่ยจะสามารถ splash ได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะ อย่างเช่น ผมจะแบบเอาเบรกเกอร์มาสัก50 ตัวแล้วก็เอาตัวสีเขียวพอนะ เพราะว่าผมไม่คิดว่าเขาจะจัดการสีส้มได้หรอกเอาล่ะ มาเนี่ยมากันเยอะๆนะฮะ แล้วก็จะแบบ splash ปึ้มลงไปแบบนี้เลยนะ ซึ่งมันก็จะ ค่อนข้างที่จะมี ประสิทธิภาพมากขึ้น คงต้องใช้ประมาณ 2 ตัวสินะ ถึงจะไหวเอาล่ะ ไป splash ไป splash มา เบเกิลแตกตัวได้อะอาจจะแบบดูไม่ค่อยงดงามสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าลองตัวนี้แล้วกัน ตัวเลือด300นะฮะ ก็ splash ไป splash ไปประมาณนี้ มันก็จะ สร้าง damage ที่แบบกระจายกันแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดพูดถึง damage โดยรวมนะฮะ damage โดยรวมของเขาเนี่ย จากที่คำนวณนะฮะ damage เขาจะเบากว่าสมัยก่อนนะ คือ missile 4ลูกเนี่ย เทียบกับลูกเดียวสมัยก่อน มันโดน nerf damage ลงมานิดนึง แลกกับการที่มันสามารถ splash ได้มากขึ้น ซึ่งมันก็ดีนะฮะ ถ้าเกิดจัดการกับพวกฝูงซอมบี้นะ ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเจอกับศัตรูตัวใหญ่แบบอึดๆตัวเดียวเนี่ย ตัวเขาจะทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะ เพราะว่า damage มันเบาลงด้วย แล้วก็เขาเป็นตัว splash ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือมันก็สามารถตีเข้าได้แหละ แต่ว่ามันค่อนข้างจะแบบ มีความ slow life มาก ๆ เลย ประมาณนี้ แล้วมันจะมี bug อย่างหนึ่งนะฮะ คือ damage ที่มันยิงเข้าไปเนี่ย บางนัดนะฮะ มันไม่ถึง 90 นะ เดี๋ยวเราเขายิงสักตัวหนึ่งก่อนเอาตัวนี้แล้วกัน ยิงเข้าไปปึ๊บ เนี่ย คุณจะสังเกตได้ว่าบางนัดมันเหลือแค่32 damage เอง คือเหมือนมันจะเป็น bug อะไรสักอย่างหนึ่งของตัวเขานะฮะทำให้ ก็ไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นนะ คือสุดท้ายนะฮะ ตัวอย่าง mortar เนี่ย มันก็ถือว่ายังดีกว่าอยู่ดีนะ เพราะว่าแบบค่อนข้างพึ่งได้ไวด้วยแหละ อย่างเช่นว่า สำหรับ mortar นะฮะ คุณอัพไปสักประมาณ4เวลเนี่ย คุณจะได้ cluster bomb มาแล้วนะ ซึ่ง cluster bomb เนี่ยก็จะสามารถกระจายกันได้แบบเผลอๆจะดีกว่าไอ้4 missile ของเขาด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดเป็นเวลตันนะฮะ แน่นอนว่ายังไง mortar มันก็เก่งกว่านะ ด้วย damage ตั้ง 200 แถมยังมี cluster อีก แล้วเขาก็แลกไปกับการยิงตัวบินด้วย ซึ่ง Rocketeer ก็ไม่สามารถยิงตัวบินได้ ด้วยสาเหตุบางอย่างทั้งที่ missile เมื่อกี้เนี่ยมันบินขึ้นฟ้าไปเลยนะ แล้วก็พุ่งลงมา แต่มัน target ตัวบินไม่ได้ซะงั้น แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มี mortar เนี่ยตัวเขาก็อาจจะดีอยู่นะระเบิดสี่ลูกผมว่าสามารถสร้างประโยชน์ได้เยอะเลยแหละ แต่ถ้าเกิดมี mortar แล้วก็ นบประมาณนั้นเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเขากันบ้างโดยนี้เป็น skin ตรุษจีนนะฮะซึ่งก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างแบบรอเที่ยวมากเลยนะโดยตรุษจีนในรอบนี้นะฮะเขาจะขายเป็นกล่องนะสามารถซื้อได้โดยจะมี skin ของ3ตัวก็คือเป็น Hollow Punk นะฮะแล้วก็ Rocketeer กับหายากสุดเลยก็คือนี่ Harvester เป็นตัวอีเวนต์2ตัวแล้วก็เป็นตัวแบบปกติเนี่ย1ตัวเดี๋ยวเรามาดูพระเอกในคลิปนี้กันก่อนก็คือตัวของ Rocketeer นี่คือเวล0แล้วก็เวล1ใส่ถุงมือใช่ไหมเวล2ก็คือโอ้มีแบบมีลำกล้องบางอย่างอะแล้วก็เวล3นี่มีด้ามจับอะไรประมาณนี้นะแล้วก็เวลสุดท้ายนะฮะนี่ก็จะเป็นแบบ มังกรสี่กระบอกอะไรประมาณนี้นะทำได้ดีอยู่สำหรับ skin rare ไม่ใช่ตัวที่หายากสุดแล้วก็ตัวนี้นะฮะ Hollow Punk ก็ไปเวล1แล้วก็เวล2เวล3โอ้มีไฟด้วยแล้วก็อ้าวจบไปแล้ว <laughs> ผมจำผิดนึกว่าเขามี4เวลก็รอบๆประมาณนี้เป็นแบบอมวยขายแบบขายซาลาเปาสักอย่างหนึ่ง สุดท้ายเป็น Harvester skin เหมือนจะจมดินไปนิดหนึ่งแฮะคือเขาเป็นแบบเป็นนาคเหรอหรืออะไรประมาณนั้นมั้งเอาล่ะมาก็เวล1เพิ่มแขนมาแล้วก็เวล2เพิ่มแบบปลอกแขนเวล3เปลี่ยนแบบที่คลุมนิดนึงแล้วก็เวล4มีแบบมีตะเกียงแล้วก็เวล5นี่เป็นตาสีเขียวนะฮะแล้วก็แบบมี crossbow สีเขียวเรืองแสงแบบนี้เลยนะนี่ skin ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับตัวนี้ตัวนี้เป็นแบบหายากสุดนะ Harvester skin เขาแล้วถ้าเกิด Harvester เขาใช้แบบใช้หนามอ่ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนไหมเดี๋ยวลองดูเอาแบบเอาฟาร์มไปด้วยผมลืมในคลิปที่แล้วไปว่าฟาร์มมันสามารถขยายหนามเขาได้ด้วยกดหนามมาแล้วก็วางแถวๆนี้ นี่แล้วฟาร์มก็จะขยายให้ น่าจะเปลี่ยนสีนิดหนึ่งนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดประมาณนั้นสีถือว่าสวยอยู่ skin รอบนี้ถือว่าหาง่ายนะฮะไม่เอาไปยัดกล่อง Robux นะซึ่งน่าประทับใจมากสำหรับ Paradoxum Game อ่ะแล้วก็วนกลับไปเดิมแล้วกันก็คือตัวของ Rocketeer นะฮะการ rework ครั้งนี้ผมให้คะแนนเท่าไหร่นะก็ ตัวเขาเนี่ยเวลแรกๆตั้งแต่1ถึง3มันแทบจะไม่มีอะไรเลยมันก็กากอยู่เหมือนเดิมมันเพิ่งจะมีอะไรเด่นๆตอนเวล4นะฮะซึ่งราคาก็ถือว่าไม่ใช่เล่นๆนะแต่ผมมองว่าอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าสมัยก่อนแล้วกันเพราะ missile 4นัดแยกกันเนี่ยมันน่าจะสร้าง damage ได้เยอะกว่าเดิมมากๆเลยสำหรับฝูงซอมบี้แล้วก็ทำให้ผู้เล่นใหม่มีหวังขึ้นมานิดนึงนะก็ผมให้สัก7/10แล้วกันประมาณนั้นฮะก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นยังไงก็สามารถบอกกันได้นะโอ้ยแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะ ลาไปก่อนนะตัวเขาไม่ได้มีอะไรมากเลยไม่ไปเล่นในโหมดปกติก็ไปละบ๊ายบาย